มึงทำอะไรคุณหนูอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ มึงโกหก
เดี๋ยวก่อน หน่วยก้านใช้ได้นี่ ฉันจ้างห้าหมื่น สนใจไหม
งานอะไรครับตั้งห้าหมื่น แต่ก็ สนใจครับ
พนักงานมานี่หน่อยดิน้ำมันหกอ่ะ
ลูกค้าเป็นคนเทน้ำลงบนพื้นเองไม่ใช่เหรอคะ
ฉันให้หนึ่งพันก้มลงไปเช็ดให้หน่อยดิ เช็ดให้สะอาดด้วยนะ
ค่ะ
คุณทำไปเพื่ออะไรอะเนท
ก็มันสนุกอ่ะ เห็นในพวกคนจนที่มันดิ้นรนเพื่อเงินน่ะ รู้สึกรวยว่ะ โลกเนี้ยมีใครไม่ชอบเงินด้วยเหรอ พวกคนจนอะนะถ้าอยากให้มันทำอะไรให้ก็แค่เอาเงินมาล่อเดี๋ยวมันก็ทำละ
ฉันขอถอนมั่นกับคุณ
กูไม่ถอนถ้าถอนแล้วใครจะเป็นเมียกูอะ
โอ้ยคุณเนทขา
มึงเป็นใครในตุ๊ดปล่อยกูนะ
อ๋อคุณเนทจำไม่ได้เหรอคะคืนนั้นของเรามันแซ่บมาก
ใครจะไปแซบกับมึง ตามแบบนี้กูไม่เอาหรอก
เอ้าทำไมพูดจาหมาไม่แดกอย่างนี้อะคะอย่าแม่กันเลยก็เอานมฟาดปากเลยนี่
หน้าตาก็ดี รวยก็รวย ไม่น่าทำสันดานต่ำดูถูกคนอื่นเลย
มึงเสือกอะไรด้วยอีพนักงานชั้นต่ำ
มึงก็ต่ำกว่ากูอีกค่ะ
เอ้ยเขาว่าเรามาทำท่าเฮลิคอปเตอร์กันอีกรอบไหมเขาว่าติดใจมากเลยนะ
นี่หมายความว่าคุณนอกใจฉันมาตลอดสินะ
คุณเชื่อไอ้ตุ๊ดนี่เหรอมันไม่มีหลักฐานด้วยซ้ำ
มีสิ มีหลายท่าเลยแหละไม่เชื่อคุณก็ดูเอา
มึงไปเอาคลิปนี้มาจากใครอะ
โอ๊ยแปลว่าคุณเน็ตก็ไม่ได้มีฉันแค่คนเดียวเหรอ
ในเมื่อคุณไม่ซื่อสัตย์กับฉันอะฉันขอถอนมั่นคุณ
กูไม่ยอมง่ายๆหรอกนะเจ้าโอ
และอย่าตามกูมาละกัน
เออเดี๋ยวสิคะคุณเธอ หยิบโทรศัพท์ปิดเครื่องครับ
มายืนตากฝนทำไมครับ
รอคุณมากางร่มให้มั้ง กางร่มไม่ดีหน่อยสิฉันเปียกหมดแล้วเนี่ย
ทั้งหมดคือแผนของมึงสินะ กูไม่ปล่อยพวกมึงไว้แน่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ